ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ อันดับตำนานสัตว์ในเทพนิยายและความหมายที่ซ่อนอยู่นะครับ หนึ่ง เซอร์เบรัสผู้เฝ้ายมโลก สุนัขสามหัวตัวนี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงทั่วไป มันเป็นสัญลักษณ์ของความตายความกลัวและสิ่งที่มองไม่เห็น มันคอยเฝ้าประตูยมโลกไม่ให้ผู้ใดหลบหนีออกมาได้ เซอร์เบรัสสอนให้เรารู้จักเผชิญหน้ากับความกลัวในใจของเรา และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ สอง ฟีนิกซ์นกที่เกิดใหม่จากเถ้าถ่าน ฟีนิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ การฟื้นคืนชีพ และความหวัง เมื่อมันเผาตัวเองจนกลายเป็นเถ้าถ่าน มันก็จะกลับมาเกิดใหม่ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นกชนิดนี้สอนให้รู้ว่าแม้จะเจอกับความยากลำบากแค่ไหน เราก็สามารถลุกขึ้นยืนใหม่ได้เสมอ สาม มังกร สัตว์แห่งพลังและปัญญา มังกรเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่และปัญญา ในหลายวัฒนธรรม มังกรยังเป็นตัวแทนของธรรมชาติและความสมดุล มังกรสอนให้เรารู้จักใช้พลังของตัวเองอย่างมีสติ และเคารพธรรมชาติรอบตัว สี่ ยูนิคอร์น สัตว์บริสุทธิ์ ยูนิคอร์นเป็นสัตว์ในตำนานที่สวยงามและบริสุทธิ์ มันเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์และความอ่อนโยน ยูนิคอร์นสอนให้เรารักษาความบริสุทธิ์ในจิตใจและมีความเมตตาต่อผู้อื่น ห้า กริฟฟิน ผู้พิทักษ์แห่งสมบัติ กริฟฟินเป็นสัตว์ที่มีส่วนหัวเป็นนกอินทรี ส่วนตัวเป็นสิงโต มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและการปกป้อง กริฟฟินสอนให้เรารู้จักปกป้องสิ่งที่เรารักและต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง หก ไซเรน เสียงเพลงแห่งความตาย ไซเรนเป็นนางเงือกที่มีเสียงร้องไพเราะจับใจ แต่ใครที่ได้ยินเสียงของเธอจะต้องลุ่มหลงและจมน้ำตายในที่สุด ไซเรนสอนให้เราระวังภัยจากสิ่งล่อใจและไม่ควรหลงใหลในสิ่งที่สวยงามภายนอกมากเกินไป เจ็ด มินาตอร์ ความมืดมิดในใจ มินาตอร์เป็นครึ่งคนครึ่งวัว มันเป็นสัญลักษณ์ของความโกรธแค้น ความมืดมิด และความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ มีนาตอร์สอนให้เรารู้จักเผชิญหน้ากับความมืดมิดในใจของเราเอง และเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน แปด เพกาซัส ม้าปีกสีขาว เพกาซัสเป็นม้าปีกสีขาวบริสุทธิ์ มันเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์และอิสรภาพ เพกาซัสสอนให้เรารู้จักตามล่าฝันและบินไปถึงจุดหมายปลายทาง เก้า เงือก ความลึกลับใต้ท้องทะเล เงือกเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ ความงามและอิสระ เงือกสอนให้เรารู้จักสำรวจโลกที่อยู่รอบตัวและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ สิบ ฮาปี ผู้ส่งสารแห่งโชคร้าย ฮาปีเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างครึ่งนกครึ่งคน มันเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้ายและความหายนะ ฮาปีสอนให้เรารู้จักเตรียมตัวรับมือกับสิ่งเลวร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ ก็ขอจบคลิปสิบอันดับสัตว์ในตำนานสัตว์ในเทพนิยายและความหมายที่ซ่อนอยู่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดีขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ